สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้พามาดู บัวเลยที่ปลูกไว้ที่บ้านลูกชายจะมาให้ปุ๋ย แล้วทำไมป้ากิ๊กมาปลูกตรงนี้ เพราะว่าที่เนี้ย แสงแดดนะคะ สาดส่อง ตอนนี้อันตรงนี้ยังไม่ได้รับแสงแดด แต่สักพักพอพระอาทิตย์โผล่พ้นตรงหลังคาชายคานี่มาจะรับแสงแดดทั้งวัน แล้วก็ต้นหอมเนี่ยถ้าได้รับแสงแดดทั้งวัน จะโตเร็วมากป้ากิ๊กเปรียบเทียบระหว่างที่บ้านป้ากิ๊กกับตรงนี้ที่บ้านลูกนะคะ ที่นี่ โตเร็วมาก ขยายกอแต่กอได้เร็ว แล้วป้ากิ๊กก็ถอนขายไป คือป้ากิ๊กไม่ได้บอกทางช่องนะ เพราะว่าของมีน้อยเนาะ ให้สำหรับคนที่บางทีติดต่อมาจองไว้นิดๆหน่อยๆป้ากิ๊กก็แบ่งแบ่งทยอยเอาไปให้ ตอนนี้ก็จะพามาดูกันแล้วกันว่ามันเหลือสักเท่าไหร่ ทีนี้มาดูว่าเวลาปลูกต้นหอมเนี่ย อันนี้เอามาลงได้สักประมาณ น่าจะหนึ่งอาทิตย์ค่ะ หรือว่าสักหก ห้าวันหกวันนี่แหละป้ากิ๊กจำไม่ได้ไม่ได้เสียบป้ายไว้ เร็วๆนี้แหละค่ะ พอเอามาลงไว้ตอนเนี้ย เขาตั้งตัวอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ แทงยอดเราก็จะมาดูว่าดินเขาตึงไหม เพราะว่าดินที่ปลูกเราจะไม่มีการปรุงนะคะ จะเอาดินทั่วๆไปที่เราเก็บไว้นี่แหละมาเทลงไปเลย เนี่ยเราก็จะมาดูว่าเนี่ยดินเขาแน่นไหม อันดับแรกเราเอาปุ๋ยใส่ก่อนนะคะ แล้วก็พรวนดินให้เข้ากัน ถึงจะรดน้ำ จะทำให้เขาโตเร็วมากค่ะ ป้ากิ๊กจะมาใส่ปุ๋ย ใครมีตัวไหนก็ใส่ตัวนั้นนะคะ ใครมีขี้วัวก็ใส่ขี้วัว แต่ว่าขี้วัวเอาไปหมักก่อน หรือว่าขี้วัวแห้งก็ได้ แต่ว่าให้ใส่แมสนะคะ เวลาโรยขี้วัวเนี่ย ผงเข้าจมูกก็จะอันตรายค่ะ อ่ะ อันนี้ เป็นปุ๋ยนะคะ ป้ากิ๊กเอาปุ๋ยอินทรีย์กับฮิวมัส ฮิวมัสครึ่งหนึ่งปุ๋ยอินทรีย์โลหนึ่ง เพราะว่า ฮิวมัสเนี่ยเขาเนื้อเขาจะแน่น ก็เหมือนเนื้อดินนั่นแหละค่ะ แต่ว่าออกแน่นๆ ก็จะเน้น เน้นปุ๋ยอินทรีย์เยอะกว่านะคะ เราก็จะเอามาใส่ ทางนี้เดี๋ยวจะพรวนดินค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็พรวนดินให้เขา เขาจะโตเร็วมากค่ะ ถ้าทำแบบนี้นะ แล้วก็อย่าลืมมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็พ่นให้เขาอาทิตย์ละเอามารดผสมน้ำรดนั่นแหละ อาทิตย์ละสองครั้งจะพ่นด้วยก็ได้นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพ่นได้นะ พ่นสลับกับฮอร์โมนตัวอื่นสลับกับน้ำส้มควันไม้ ถ้าเราพรวนดินแบบนี้ค่ะ ไม่ให้เนื้อดินแน่น จะแตกกอได้ดีมากเร็วมาก ป้ากิ๊กทำแบบนี้ในกระถาง แต่อันนี้เป็นในลังโฟม กระถางทำไปแล้วเมื่อสองสามวันนะคะ แล้วอย่าลืมนะ เนี่ยถ้าเราเอา เนี่ยเอาตรงเนี้ยที่หุ้มลำต้นเขาออกให้เขา ถ้ากลัวฉีกไม่ต้องลากลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวต้นจะหัก เอาไว้แค่นี้ก็ได้ เดี๋ยวเขาก็เปื่อยย่อยสลายเป็นปุ๋ยไปนะคะ แค่นี้ เขาจะแตกยอดออกมาได้เร็วมาก เนี่ยเห็นไหมคะ ยอดโผล่ละ ยอดอยู่ข้างในเนี่ยก็จะเป็น ก็โตขึ้นมาเป็นใบ แล้วก็แตกยอดใหม่ออกมาเรื่อย
ใบแห้งไวรัสอยู่
ๆเนี่ยเห็นไหมคะ อืม เนี่ยยอดเขาอยู่ข้างในเนี่ย ถ้าเราช่วยเอาออกเนี่ย เขาจะโตเร็วค่ะ เพราะไม่มีตัวรัดเขาเนาะ ถ้าเราไม่เอาลงไม่เอาออกเหมือนกับรัดไว้ก็จะช้า โตเหมือนกันแต่จะช้า ไม่ใช่ว่าไม่โตนะคะ ปลูกตามมีตามเกิดก็ได้ ถ้าเราไม่รีบร้อน เขาก็โตได้เหมือนกันแต่จะช้า พอลอกปุ๊บเราก็จะเห็นยอดอ่อนของเขาหลายยอดเลยค่ะ เตรียมเป็นต้นใหม่ ทำอย่างนี้นะคะ อาปากิ๊กทำให้ดูแค่นี้จะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ แต่ใจจริงก็อยากจะลอกหมดนั่นแหละ อากาศร้อนแดดร้อนจัดมากเลยค่ะ มาช่วงที่แดดจัดเนี่ย พอเราลอกเนี่ยเราก็จะเห็นยอดอ่อนๆสวยๆเตรียมเป็นต้นใหม่ โตเร็วค่ะ ถ้าทำแบบนี้ แล้วก็แค่นี้แหละนะคะ แล้วก็รดน้ำพรวนดินเสร็จก็รดน้ำให้เขา เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้ก็เอาบัวถอดฝักบัวมาอย่างนี้แหละ ใส่อย่างนี้ ทำอย่างนี้รับรองค่ะ ปลูกบัวเลยขยายกอได้เร็ว แต่กอเร็วไม่จำเป็นต้องปลูกในเข่งอย่างเดียวค่ะ ลังโฟมอย่างนี้ก็เย็นดีนะคะ โตเร็วด้วย เดี๋ยวจะพามาดูใน ในเข่งนะคะ อ่ะ คุณพ่อลุกมาทางนี้ ไปดูเข่งกัน อ่ะ สาดส่องแถวนี้ เห็นไหมคะ สวยไหม ป้ากิ๊กถอนไปหลายรอบแล้ว แต่ว่าถอนไม่ได้ถอนหมดนะคะ ทยอยถอนทีละเข่งสองเข่ง แล้วก็เอามาแยกกอออกไปปลูกใหม่เนี่ย แซมเป็นระยะข้างในที่กำลังปลูกนั่นก็คือปลูกใหม่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราไม่ได้มีพื้นที่เยอะก็เลยต้องทำแบบนี้ค่ะ ไอ้พวกที่ยัง ยังไม่ถอนก็จะโตขึ้นมาประมาณนี้ สวยไหมคะ สวยไหม อ้าว ให้ดูจะๆเลย สวยสุดๆเลยค่ะ ระดับนางงามเลย เนี่ย
เราไม่เอียงหรอกตั้ง
โอ้ แดด ไอ้บังแสงแดดเนาะ นั่งบังแสงแดด อ่ะ คุณลุง ใบข้างนอกที่ตกแบบนี้นะคะ คือเป็นใบนอก เราสามารถที่จะลอกออกไปเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย เขาเตรียมหย่อนลงมา เตรียมจะสละใบละ เราก็เอามาทำกับข้าว เนี่ย ลอกออกมาเลยนะคะ ไปเบิ่มเบิ่มเลยค่ะ มีเวลาก็มาลอกแต่โอ้วันนี้แดดจัดป้ากิ๊กจะทำให้ดูแค่นี้ละ จะลอกได้อีกเยอะเลยไว้เย็นๆก่อนค่ะ วันนี้ป้ากิ๊กมีรายการทำไส้อั่วเดี๋ยวจะมาลอกเอาไปเยอะๆเนี่ยเขาเตรียมหลุดออกมาหมดละ ป้ากิ๊กไม่ได้ใส่ดินเต็มนะเพราะว่าที่จริงใส่เต็มก็ดีแต่ไม่มีดินค่ะ ดินจำกัดที่บ้านลูกเนี่ยไม่มีป้ากิ๊กจะต้องขนดินจากบ้านตัวเองมานี่ก็ประมาณสักสี่ห้ากิโลเนาะระยะฮะไม่กี่กิโลห้าร้อยเมตรไม่ใช่สี่ห้ากิโลค่ะ บ้านป้ากิ๊กกับบ้านลูกชายนะห่างกันประมาณห้าร้อยเมตรแต่ว่าหิ้วมาไม่ไหวต้องใส่รถมาก็เลยเอาแค่นี้แหละ นะวานคนอื่นขับรถมาขนดินมาเขาก็รำคาญใจป้ากิ๊กก็ปลูกดินครึ่งกระถางครึ่งครึ่งเข่งเห็นไหมก็งามนะไม่ใช่ไม่งามค่ะมีดินน้อยก็ใช้น้อยเราก็ประยุกต์ไม่ต้องไปตามคนอื่นเขาต้องใส่ดินให้เต็มเข่งอะไรประมาณนี้ <laughs> ดินของป้ากิ๊กครึ่งเข่ง เต็มเข่งปลูกได้สองเข่งพูดง่ายๆเนาะมันไม่มีดินก็ต้องทำแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูเข่งข้างใน อันนี้ เห็นไหมหัวเดียวนะคะแต่กอออกมาประมาณนี้แต่ละกอ ถ้าสมมติอันไหนต้นเล็กๆก็คือป้ากิ๊กเอามาแซมอย่างเงี้ยบางทีก็ เอามาแซมนะคะอันนี้ยังไม่ได้แซมเนี่ย ที่ว่างเนี้ยเราก็เจาะเจาะแล้วก็ แหวกเอากอที่กอใหญ่ๆหน่อยมาสักต้นสองต้นแล้วก็เอามาแหย่ไว้ในเนี้ยเดี๋ยวก็ก็แตกเป็นกอใหญ่ แค่นี้ก็ง่ายๆดู อันนี้ก็เป็นกอดูคุณลุง ดูสินะกอกอใหญ่มากเดี๋ยวป้ากิ๊กจะให้ฮอร์โมนทางใบเขาให้ดูนะคะ เติมน้ำสักหน่อย เวลาให้ฮอร์โมนทางใบเขาจะสวยถ้าสมมติว่าบัวใครนะคะต้นหอมใครปลูกไม่ได้ รับแสงแดดไม่เต็มวันพูดง่ายๆเนาะสักครึ่งวันใบไม่ค่อยแข็งแข็งแรงป้ากิ๊กใบจะอ่อนให้ใช้ฮอร์โมนนะคะพ่นให้เขา เนี่ย หนึ่งฝาต่อหนึ่ง หนึ่งลิตรหรือว่าหนึ่งฟอกกี้แค่นี้ แล้วก็เอามาพ่นให้เขา สามวันครั้งสี่วันครั้ง เต็มที่อย่าให้เกินเจ็ดวัน แต่ป้ากิ๊กพ่นสามสี่วันครั้ง <laughs> แล้วก็เอามาพ่นให้เขาตอนนี้มีแสงแดดไม่เหมาะกับการพ่น ไม่ได้เกี่ยวกับการไหม้อะไรนะคะแต่ว่าปากใบเขาปิด นะเขาก็จะได้กินอาหารไม่เต็มที่แต่อันนี้คือการสาธิตให้ดูนะถ้าจะพ่นก็มาพ่นตอนเย็นๆแดดร่มลมตกอ่า นี่นะคะ เนี่ยใบจะแข็งแรง เขียวสวยค่ะ อันนี้เพิ่งจะปลูก ปลูกหลังจากหลังจากเข่งนี้นะคะ เพราะว่ากอยังเล็กอยู่สังเกตเห็นว่ากอยังน้อยๆอยู่ เป็นสาวน้อยค่ะ ถ้ากอใหญ่ๆเราจะรู้เลยว่าเราปลูกมาก่อนเขา ก่อนกันเป็นอาจจะเป็นครึ่งเดือนประมาณเนี้ย อันนี้ดูสิเนี่ยลำต้นใหญ่เบิ่มเลย ผักนะคะ ถ้าได้กินปุ๋ยดี อันนี้ก็เหมือนกันนะป้ากิ๊กก็จะมาพรวนดินนะ พรวนดินเสร็จแล้วก็ใครมีขี้วัวก็ใส่ขี้วัว ใครมีปุ๋ยอย่างป้ากิ๊กก็ใส่ปุ๋ยตัวนั้นนะคะ ขี้วัวก็อย่างป้ากิ๊กบอกนั่นแหละ หมักไว้ก็ได้ค่ะ เอามาใส่จะได้ไม่ฟุ้งเข้าจมูกเนาะ โอเคนะ เป็นไง อ่า สาดส่องให้ดูหน่อยมีกี่เข่งเนี่ยข้างนอกเนี่ยสวยๆเนี่ย อันนี้ใบตกเยอะ เพราะว่าแก่เยอะค่ะ ต้องมาลอกออกให้เขา วิธีสังเกตนะคะ ดูง่ายๆ ถ้าอยากจะดูว่าใบไหนตกไม่ตกให้ยืนขึ้นค่ะ แล้วก็ส่องลงไปอย่างนี้ เราจะเห็นเลยค่ะ ว่าใบนอกอันไหนที่เขาอ้าออกมาจะเราจะเห็นเลยอ้าขาวๆออกมาตรงโคนเนี่ย มองได้ชัดมากเลย
มองมุมสูง
มองมุมสูงจากยอดลงมา เราก็จะเห็นใบเขาอ้า คือไม่นั่งข้างๆอาจจะมองไม่เห็นเนาะ นั่งยืนข้างบนเห็นชัดเจนเลยค่ะ ส่วนที่อ้าออกมาก็ดึงดึงออกไป เราจะเห็นชัดเจนเลย เงี้ยโอ้มาลอกได้เยอะค่ะ ไม่ต้องซื้อ โอเคนะคะ คุณลุงก็ตากแดดนานละ นะร้อนจัด พรวนดินให้ปุ๋ย พรวนดินเสร็จให้ปุ๋ยเสร็จรดน้ำทันทีเลยค่ะ ผักเราก็จะได้กินเดี๋ยวป้ากิ๊กก็จะเดินเอาสายยางรดน้ำให้เขาสักหน่อยไหนๆก็มาละ เมื่อวานไม่ได้รดค่ะ ฝนลงไปปลอยก็ไม่ต้องรด ต้นหอมไม่ต้องการน้ำเยอะนะคะ แต่ต้องการแสงแดดเต็มวันแล้วจะแข็งแรงสวยงามอย่างนี้ค่ะ นะมุมไหนที่แดดลงก็เอาไปตั้งตรงนั้นนะคะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ ปลูกสักกระถางสองกระถางก็เอาไปตั้งบริเวณที่ได้รับแสงแดดเต็มวันก็แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ